ร้อยเปอร์เซ็นต์
อันนี้จะเป็นใบไม้ครับ
ผมสงกรานต์สันติกุลนายกอบต แม่คงอำเภอแม่เสลียงแม่ฮ่องสอนนะครับก็มุมมองของผมอันนี้เป็นเป็นประโยชน์นะครับดูแล้วมันเป็นอุปกรณ์ที่ช่วยทุ่นแรงเป็นย่อยสลายกิ่งไม้ใบไม้อะไรเครื่องนี้น่าสนใจที่จะไปต่อยอดของ ชุมชนได้เพื่อผลิตทั้งสองตัวนะครับ ย่อยใบไม้พร้อมที่จะทำปุ๋ยแล้วก็ทำ ดินปลูกได้ดีเห็นด้วยครับอันนี้ดีดีมากเลยครับ